สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาพวกเรามาเรียนรู้ในเรื่องของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งภายในรายละเอียดของคลิปนี้ผมจะพยายามทำให้ละเอียดที่สุดนะครับผมแล้วก็มาให้ทุกคน ได้เข้าถึงความรู้ตรงนี้ได้ง่ายๆนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงว่าทำไมต้องเป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ สำหรับการเกษตรแล้วนะครับยิ่งเข้าฤดูแล้ง เราก็จะมีปัญหาเรื่องความแล้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับเกษตรกรที่มีบ่อน้ำบาดาลอยู่แล้วหรือว่าเกษตรกรที่กำลังคิดที่จะเจาะน้ำบาดาลนะครับผมการทำนาทำไร่อะไรประมาณนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ไฟฟ้าก็จะเข้าไม่ถึงนะครับหรือว่าถ้าที่ที่ไฟฟ้าเข้าถึงแต่ต้องการที่จะใช้งานโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟ นี่ก็ยังสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาพวกเรามาดูเคล็ดลับนะครับในการ เลือกปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับและรายละเอียดต่างๆเมื่อเราดูคลิปนี้จบเราจะมีความรู้อะไรบ้างนะครับ ความรู้อันแรก จะเป็นความรู้เกี่ยวกับบ่อบาดาลครับ ถัดมาจะเป็นการเลือกขนาดปั๊มนะครับให้เหมาะกับความลึกของบ่อเรานะครับถัดมาจะเป็นการหาระยะหย่อนของปั๊มว่าถ้าเราจะหย่อนให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยต้องหย่อนประมาณไหนนะครับถัดมาจะเป็น เรื่องของปั๊มที่เราเลือกมาเนี่ย เราควรจะต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดเท่าไหร่จำนวนกี่แผงดีนะครับวันนี้ก็จะมีคำตอบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบ ไฟฟ้านะครับหรือวงจรไฟฟ้านะครับเราจะมีการเดินระบบยังไงภายในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะครับส่วนในเรื่องของฟ้าฝนนะครับถ้าเราใช้งานไปเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องของฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรพวกนี้ก็จะมีระบบที่เข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของตัวกันฟ้านะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาพูดถึงขนาดของบ่อบาดาลก่อนนะครับ ขนาดบ่อบาดาลเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการขุดเจาะอยู่ที่บ่อ4นิ้ว5นิ้วแล้วก็6นิ้วนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนผมก็ได้เอาท่อขนาด4นิ้ว5นิ้ว แล้วก็6นิ้วนะครับมาให้พวกเราดูจากนั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นผมจะเอาขวดน้ำสิงที่เราดื่มปกตินี่แหละครับขวดใหญ่มาเทียบนะครับให้พวกเราเห็นภาพมากขึ้นนะครับบ่อ4นิ้วครับ ก็จะมีขนาดประมาณนี้นะครับ บ่อ5นิ้วครับก็จะมีขนาด ให้เห็นประมาณนี้ครับ บ่อ 6 นิ้วนะครับ ก็จะมีขนาดเมื่อเทียบกับขวดน้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม คราวนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับ ทีนี้ผมมีปั๊มน้ำตัวจริงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นปั๊มที่มีขนาด 750 วัตต์หรือ 1 แรงม้านะครับ ซึ่งมีขนาดของ diameter เนี่ยอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสวมให้พวกเราดูนะครับ ว่า ถ้าสวมไปแล้วจะมี gap อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมาสวมให้พวกเราดู ถ้า 4 นิ้วก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ถ้า 5 นิ้วครับ ก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นบ่อบาดาล 6 นิ้ว ก็จะประมาณนี้ครับ การเลือกขนาดปั๊มน้ำบาดาล สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ เราต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบ่อบาดาลที่เราเจาะมาก่อนนะครับผมว่าบ่อบาดาลของเราเนี่ย ลึกกี่เมตรนะครับ ถัดมานะครับ เราเจาะเจอน้ำเนี่ย เป็นระยะกี่เมตรนะครับ ระยะกี่เมตรเราเจาะเจอน้ำนะครับ ถัดมา เราจะสูบขึ้นถังหรือเปล่านะครับ ถ้าเราสูบขึ้นถังเนี่ยเราจะสูบขึ้นกี่เมตรนะครับ ตรงนี้เราต้องรู้ก่อนนะครับ ถัดมาครับ เราก็จะมาพูดถึงระยะหย่อนปั๊มนะครับ ว่าเราควรจะหย่อนกี่เมตรดีที่มันจะได้ประสิทธิภาพดีนะครับ ซึ่งมันมีสูตรคำนวณหาง่าย ๆนะครับ ก็สูตรคำนวณก็คือ ครึ่งหนึ่งของความลึกของน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้น้ำนะครับ เอาบ่อก่อนบ่อบาดาลก่อนนะครับ ความลึกอยู่ที่ 40 เมตรครับ ขุดเจอน้ำอยู่ที่ 20 เมตร เพราะฉะนั้นระดับความลึกของน้ำจริงๆเนี่ยแค่ 20 เมตรนะครับ ซึ่งครึ่งหนึ่งของ 20 เนี่ยก็คือ 10 นะครับ ถัดมาเขาบอกว่า ต้องนำมาบวกนะครับ กับระยะจากผิวดินมาเจอน้ำนะครับ ระยะจากผิวดินมาเจอน้ำก็คือระยะนี้นะครับ ก็คือ 20 เพราะฉะนั้น 10 บวก 20 ก็เท่ากับ 30 นะครับ ระยะหย่อนจากผิวดินเนี่ยก็เลยเราต้องหย่อนจากผิวดินนี่ลงมานะครับ ซึ่งหย่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นระยะ 30 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ระยะ หย่อนแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเราต้องการส่งน้ำขึ้นสูงนะครับ ทีนี้เขาจะมีศัพท์เรียกนะครับว่าเป็น head นะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ head รวมที่เราจะส่งขึ้นเนี่ยก็คือได้จากการเอาระยะหย่อนนะครับ บวกด้วยความสูงของระยะถังนะครับ ซึ่งถังเนี่ยถ้าสูง 10 เราก็บวกไป 10 อย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่า เขาไม่สูบน้ำขึ้นบนถังนะครับ แต่ว่าเขาเอาลงบ่อเลยนะครับ ซึ่งไม่มีความสูง แล้วก็ระยะตรงนี้ก็ไม่ไกลจากปากบ่อมากนะครับ เพราะฉะนั้น H รวมตรงนี้ก็จะเท่ากับระยะหย่อนนะครับ 30 บวก 0 ทีนี้เราจะมีการ เผื่อนะครับผม 30% แล้วก็ 1.3 เข้าไปคูณนะครับ เผื่อคูณความสูญเสียต่างๆนะครับ ดังนั้น H รวมเนี่ยก็จะได้เท่ากับ 39 เมตรครับ พอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปเลือกปั๊มแล้ว เราจะมาดูว่าปั๊มอะไรที่มันสามารถส่งขึ้นไปได้มากกว่า 39 เมตรบ้างนะครับผม เพราะฉะนั้น เราก็จะไปหาปั๊มที่มันมีในขายในตลาดทั่วไปนะครับผม เราก็ไปหาดูนะครับ พอไปหาดูนะครับ ที่มันสามารถส่งได้มากกว่า 39 เมตร จะเป็นปั๊มสเปคนี้นะครับ อันนี้ ผมได้หามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นปั๊มสเปคนี้ ซึ่งรายละเอียดของปั๊มที่เราต้องดูมีอะไรบ้างนะครับผม เขาก็จะบอกว่า Head Max มานะครับ Head Max ตัวนี้ของปั๊มตัวนี้นะครับ จะเป็น Head Max เท่ากับ 80 เมตร พูดง่ายๆว่าสามารถส่งได้ จนถึง 80 เมตรเลยนะครับ ซึ่ง power ของมันนะครับ หรือกำลังของมันเนี่ยอยู่ที่ 750 วัตต์นะครับ ถัดมาช่วงของโวลต์ที่ใช้ได้ก็คือ 76 นะครับ ถึง 150 โวลต์ แล้วก็กระแสหรือ current เนี่ยไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีข้อมูลการเปรียบเทียบว่าการที่เราส่งขึ้นสูงเนี่ยยิ่งเราส่งขึ้นสูงเท่าไหร่ ปริมาณน้ำที่เราได้เนี่ยก็จะเริ่มน้อยลงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีตารางเปรียบเทียบให้เลยนะครับที่ตัวปั๊ม เรามาดูครับว่าถ้าเราไม่ได้หย่อนลึกนะครับ ประมาณ แทบจะไม่ได้หย่อนเลยเนี่ยก็จะประมาณ0นะครับ เราก็จะได้น้ำนี่อยู่ประมาณ 4 ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อชั่วโมง ถ้าเราหย่อนไปที่ 15 นะครับ 15 เมตรเนี่ยเราจะได้น้ำประมาณ 3 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราหย่อนประมาณ 40 เมตรนะครับ เราก็จะได้น้ำประมาณ 2 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง นะครับ แต่ถ้าเราหย่อนที่ความลึกประมาณ 75 ปั๊มตัวนี้จะให้เราได้แค่ 0.5 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ทีนี้ในตัวอย่างของเรานะครับ ระยะ ตัว head รวมของเราเนี่ยมันคือประมาณ 40 ถูกไหมครับ ดังนั้น ตัวของปั๊มของเราตัวนี้ครับมันก็จะให้ flow rate นะครับหรืออัตราการไหลเนี่ยอยู่ที่ 2 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าลูกบาศก์เมตรคืออะไร1ลูกบาศก์เมตรก็คือ 1,000 ลิตรนะครับ ดังนั้นถ้า2ลูกบาศก์เมตรก็คือ 2,000 ลิตรครับ ทีนี้ 2,000 ลิตรมันมีขนาดเท่าไหร่กัน 2,000 ลิตรก็คือเป็น ถ้าตามบ้านนะครับโดยทั่วไปนะครับก็จะมีถังน้ำบนดินนะครับถังน้ำบนดินตามบ้านเรานี่แหละประมาณ 2,000 ลิตรเนี่ยก็จะประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวนี้จะสามารถดูดได้เต็มถังน้ำบนดินบ้านเราเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง นี่นะครับคือสิ่งที่เราจะได้จากปั๊มตัวนี้ ถัดมานะครับเราก็จะมาดูว่าปั๊มน้ำที่เราเลือกมาเนี่ยขนาด750วัตต์ หรือ1แรงเนี่ยนะครับ เราต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดกี่แผงและขนาดเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูวัตต์ของปั๊มนะครับวัตต์ของปั๊มคือ750วัตต์นะครับ ทีนี้เราจะมีการคูณค่าเผื่อไปที่ 30% นะครับเพราะฉะนั้นวัตต์เผื่อของเราก็จะเท่ากับ750คูณกับ 1.3 ได้เท่ากับ975วัตต์นะครับ ถัดมานะครับเราก็หาแผงนะครับที่มันมีขนาดมากกว่า975เล็กน้อยนะครับหรือมีขนาดเท่ากับ975ซึ่งตรงนี้แผง975วัตต์เนี่ยไม่มีขายในตามท้องตลาดนะครับ เพราะฉะนั้น ผมหาได้ก็คือขนาด340วัตต์ครับ ดังนั้นผมก็จะเอา340วัตต์เนี่ยมาบวกกันนะครับ บวกกัน340วัตต์นะครับบวกเท่าไหร่นะครับให้มันใกล้เคียง975ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องบวกกัน3ครั้งหรือใช้3แผงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ทั้งหมด 1,020 วัตต์นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูรายละเอียดของแผงโซลาร์เซลล์บ้างนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมเลือกนะครับ340 วัตต์เนี้ย ภายหลังแผงนะครับก็จะมีสเปคให้เราดูนะครับ เราก็จะมาดูที่ค่าของ VMP นะครับหรือ Maximum Power นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 38.2 นะครับ ส่วนค่า IMP หรือค่าของกระแส Maximum Power เนี่ยมีค่าเท่ากับ 8.91 แอมป์นะครับผม ถัดมานะครับผม เรามาดูที่ แรงดันไฟฟ้าของตัวปั๊มและแผงกันบ้างนะครับ เพื่อที่จะใช้งานจะต่อยังไงไม่ให้ตัวปั๊มพังนะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวปั๊มครับ ว่ามี rate ของ voltage เท่าไหร่ ซึ่ง แรงดันไฟฟ้าหรือ voltage เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ เขาให้ใช้ก็คือ 76 โวลต์ถึง 150 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสเนี่ยไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคแผงของเราบ้างนะครับ สเปคแผงของเราเนี่ยทั้ง 3 แผงเนี่ยเป็นแผงที่ เป็นแผงเดียว ประเภทเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ เราก็จะมีสเปคเหมือนกันนะครับ ซึ่ง โวลต์ maximum power นี่จะเท่ากับ 38.2 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสที่ maximum power นี่จะอยู่ที่ 8.91 ทีนี้เรามาดูครับว่า โวลต์เนี่ยเราเห็นไหมครับว่า 38.2 เนี่ย แต่ range ของการใช้งานเนี่ยเขาต้องการ 76 เพราะฉะนั้นมันไม่พอครับ เพราะฉะนั้น เราควรจะต่อแผงยังไงให้โวลต์หรือแรงดันเนี่ยมันพอต่อการใช้งาน คำตอบก็คือ เราต้องต่อแบบอนุกรมครับ ถ้าเราต่ออนุกรมแผงเนี่ยโวลต์จะเพิ่มนะครับ ก็ โวลต์จะเพิ่มเท่ากับเท่าไหร่ ก็มาดูนะครับ ก็ถ้าเราต่อ 3 แผงแล้วก็เอา 38.2 เนี่ยของแต่ละแผงเนี่ยมาคูณกับ 3 เพราะมีอยู่ 3 แผง ก็จะได้เท่ากับ 114.6 โวลต์ ทีนี้เราลองมาเช็คดูครับ 114.6 อยู่ใน range ที่ใช้งานไหมครับ คำตอบก็คืออยู่นะครับ แสดงว่าเราต่ออนุกรมนี่ใช้ได้ เสร็จปุ๊บเราลองมาเช็คแอมป์ดู การต่อแบบอนุกรมเนี่ยแอมป์จะคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นแอมป์จะเท่าเดิม เท่าเดิมก็คือ 8.91 แอมป์ทีนี้ 8.91 แอมป์เนี่ยมันเกิน 10 แอมป์ของปั๊มจะรับได้ไหม ถ้าไม่เกินก็คือโอเค ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เกินนะครับ แสดงว่าปั๊มตัวนี้สามารถใช้งานกับแผง 3 แผงนี้ได้ ถ้าเอามาต่ออนุกรมนะครับ ครับสำหรับปั๊มตัวจริงนะครับ ที่เราคำนวณไว้ก็คือปั๊มตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นสเปคนี้เลยนะครับ ที่เห็นผมปิดกระดาษไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพวกชื่อยี่ห้อนะครับ ซึ่งผมจะปิดกระดาษไว้ เนื่องจากว่า ไม่ได้ขายนะครับ เป็นเพียงการมาให้ความรู้นะครับผม ซึ่งความรู้ที่มีนะครับก็ไม่ได้หวงนะครับ ก็ยึดหลักในการยิ่งให้แล้วก็ยิ่งได้นะครับ ยิ่งแชร์ยิ่งได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ 750 วัตต์ตรงกับที่พูดนะครับ แล้วก็ DC 76 โวลต์ถึง 150 โวลต์คือแรงที่ใช้ได้ เนี่ยก็จะระบุตามนี้เลย Current 10 แอมป์เนี่ยครับ แล้วก็เป็นปั๊ม1แรง Outlet อยู่ที่ 1.5 นิ้ว Head Max อยู่ที่ 80 เมตร แล้วก็ Flow Rate ของมันอยู่ที่ 4,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะระบุไว้เลยนะครับว่าอย่าเดินปั๊มในขณะที่น้ำแห้งนะครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วเขาก็จะระบุไว้เลยนะครับว่าให้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยขนาด 330 วัตต์เนี่ย 36 โวลต์เนี่ยจำนวน 3 ตัวนะครับ อนุกรมกัน ก็จะมีรูปในการเดินปั๊มคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่ในวงจรจริงๆเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนกว่านั้นนะครับผม แล้วเราค่อยมาดูใน ที่อธิบายแล้วกันนะครับ ครับ ถัดมาจะพูดถึงวงจรการต่อแผงและระบบกันฟ้าผ่านะครับ ซึ่งระบบกันฟ้าผ่าเองเนี่ยนะครับ ของการต่อในวงจรระบบโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว DC Surge นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงวงจรการต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับตัว Surge Protection นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ แล้วก็ตัว control ของปั๊ม แล้วก็การต่อสายดินนะครับ ทีนี้การต่ออนุกรมเนี่ย เราจะเริ่มต้นที่แผงนะครับ แผงก็จะมีมาตรฐานในการใช้สีเส้นนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือขั้วบวกนะครับ ถ้าดำก็คือขั้วลบนะครับ ทีนี้การต่ออนุกรมเนี่ย หมายความว่าเราจะต้องเอาบวกต่อกับลบนะครับ แล้วก็ บวกต่อกับลบนะครับ เพราะฉะนั้นปลายสายตรงนี้ก็จะกลายเป็นขั้วลบ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ถัดมาเราก็จะดึงไฟบวกลบเนี่ยเข้าไปที่ตัว Surge นะครับ ซึ่งตัว Surge Protection เองเนี่ยมันก็จะมีทั้งขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ ground นะครับ เดี๋ยวเราดูของจริงนะครับ ครับ นี่ครับคือของจริง อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบ แล้วจุดนี้ก็จะเอาไว้ให้เราต่อ ground นะครับ ถัดมาเบรกเกอร์นะครับ ตัวเบรกเกอร์เดี๋ยวดูของจริงเลยนะครับ ตัวเบรกเกอร์เองก็จะมี สองฝั่งนะครับ ก็ไว้ต่อบวกลบนะครับ ตัวนี้ก็บวกลบเหมือนกัน เวลาเราจะใช้งาน ถ้าเราจะ on แล้วก็โยกเบรกเกอร์ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ พอเราดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ามาที่ตัว surge บวกลบนะครับ จากนั้นให้เราทำการ ต่อสายดินด้วยนะครับ โดยการที่เราก็ไปซื้อแท่งทองแดงนี่แหละครับ ที่มีความยาวอยู่ที่ 2.4 เมตรเนี่ย ตอกลงไปในดินเลยนะครับ พอตอกลงไปในดิน เราก็เอาสายไฟที่มีขนาดใหญ่นะครับผม เช่นสายพวก THW นะครับ อันนี้คือที่ผู้รู้เขาแนะนำมานะครับ ก็จะเป็นพวกสาย THW ที่มีขนาด 10 square mil ขึ้นไปนะครับ ต่อเข้ากับตัวของ Surge Protection นะครับ ถัดมาครับ เราก็จะมีการจัมไฟนะครับ ไฟบวกเนี่ยเข้าที่เบรกเกอร์ แล้วก็ไฟลบเข้าที่เบรกเกอร์ นะครับ ทีนี้ ด้านล่างนะครับ เราก็จะมีการต่อไฟบวกเนี่ยเข้า control แล้วก็ไฟลบเข้า control นะครับ ซึ่งใน control เองเนี่ยก็จะมี ตัว UVW อีกนะครับผม ซึ่ง UVW ตรงเนี้ย ก็จะถูกต่อเข้ากับตัวของปั๊มนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาพวกเรามาดูตัว control นะครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นลักษณะไหน ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control ของปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเปิดมาดูเลยดีกว่านะครับ ภายในเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีที่ให้เราต่อนะครับ ก็มีอันนี้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ เดินจากเบรกเกอร์เนี่ยมาเข้าตรงนี้นะครับขั้วบวกก็เข้าตรงนี้ขั้วลบก็เข้าตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมี UVW ตรงนี้นะครับ ที่เราจะเอามาต่อกับปั๊ม เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาพวกเราไปดูปั๊มนะครับว่าสาย UVW เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำนะครับ ทีนี้เรามาดู UVW นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีอยู่ 3 สายนะครับที่เป็น UVW นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ UVW ส่วนสีเขียวนี้เป็นกราวนะครับ ถัดมาครับ ครับสำหรับการ ดีไซน์นะครับ การเลือกขนาดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็การเลือกแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็วงจรการต่อที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับผมก็ถูกผิดประการใดก็ขออภัยนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้เชี่ยวชาญไปซะทุกอย่างนะครับผมแต่ก็พยายามหาข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อจะให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับสำหรับผู้รู้คนไหนนะครับ ที่มีความรู้นะครับ ผมอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถมาโพสต์หรือคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ถัดมานะครับ คลิปต่อไปผมจะมีการ ต่ออุปกรณ์เข้าไปที่ตัว วงจรของจริงนะครับ ให้พวกเราดูกันนะครับ แล้วก็เดินปั๊มให้พวกเราดูจริงๆเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ